สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสำคัญในวงการ SEO นั่นคือ Proxy ว่ามันมีประโยชน์ยังไง ในการหลีกเลี่ยงการโดนแบนจากเครื่องมือค้นหาต่างๆ รวมไปถึงเทคนิคการเลือกใช้ Proxy ให้ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ ในโลกของการทำ SEO Proxy มีบทบาทสำคัญในการช่วยให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ โดยไม่โดนตรวจจับว่าเป็นการใช้งานบอทหรือการทำการตลาดที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเครื่องมือค้นหาอย่าง Google การใช้ Proxy ช่วยให้เราสามารถหลีกเลี่ยงการโดนแบนจากเครื่องมือค้นหาที่อาจบล็อกเราได้หากเราใช้งาน IP เดียวกันซ้ำๆ และถ้าเราพูดถึงประเภทของ Proxy ที่เหมาะสมที่สุดในการทำ SEO Residential Proxy และ Rotating Proxy คือตัวเลือกที่ดีที่สุดครับ เพราะมันจะทำให้คุณสามารถหมุน IP ได้ โดยไม่ถูกตรวจจับว่าคุณกำลังทำการเก็บข้อมูลจากเว็บไซต์แบบไม่ถูกต้อง การใช้ Proxy รวมกับเครื่องมือ Web Scraping หรือการทำงานอัตโนมัติ เช่นการเก็บข้อมูลจากหลายเว็บไซต์เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการทำ SEO แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องเลือก Proxy ที่มีความเสถียรและหลีกเลี่ยงการใช้ Proxy ฟรี เพราะมันอาจจะทำให้ข้อมูลที่คุณเก็บมาไม่ได้มาตรฐานหรือเสี่ยงถูกจับได้ นอกจากนี้การตั้งค่า Proxy ในเครื่องมือที่ใช้ในการทำ SEO ควรตั้งค่าให้ Proxy สามารถหมุน IP ได้อัตโนมัติ และมีการเปลี่ยนแปลง IP ทุกครั้งที่ทำงาน เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเครื่องมือค้นหา ถ้าคุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ Proxy ในการทำ SEO หรือการทำการตลาดออนไลน์อย่างปลอดภัย กดไลค์และติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะมาแชร์เทคนิคการทำการตลาดออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ ให้คุณ หากสนใจเช่า Proxy ติดต่อสอบถาม Line แอดนี้ หรือสแกน QR Code ได้เลยครับ ทีมงานของเราพร้อมให้บริการ